คนนี้มาแรงที่สุดในเขมรไม่น้อยหน้าทีอาโก้แถมยังเหนือกว่าตรงที่เป็นเขยเขมรตัวจริงโชว์ความรักฉลองชัยชนะบนเวทีแบบไม่มีกักจนสาวๆต่อแถวยาวเหยียดขอถ่ายรูปเลยทีเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับกลายเป็นขวัญใจชาวกัมพูชาไปเรียบร้อยสำหรับมานูเซลาปักนักมวยชาวไนจีเรีย หลังเจ้าตัวขึ้นเวทีแข่งขันในประเทศกัมพูชากับศึกคัมบูไดอินเตอร์คัพก่อนเอาชนะน็อกดารา คู่ชกจากประเทศรัสเซียไปได้สำเร็จในยกที่สอง โดยไฮไลท์ของไฟต์นี้เกิดขึ้นในช่วงประกาศผลซึ่งนักมวยแอฟริกัน ได้รับการชูมือท่ามกลางเสียงเฮก่อนจะได้มีการนำธงชาติของกัมพูชามาคุมตัวเพื่อฉลองชัยชนะจนกลายเป็นไวรัลในหมู่ชาวเน็ตเขมรตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับเซลาปักมีอาชีพเทรนเนอร์ฟิตเนสโดยเจ้าตัวทำมาหากินอยู่ในประเทศกัมพูชาหลายปีก่อนจะพบรักกับสาวท้องถิ่นและจูงมือเข้าพิธีวิวาห์เมื่อปี สองพันสิบเก้า กลายเป็นเขยเขมรเต็มตัวและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนวัยสามขวบล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความถึงเขมรว่า ตอนนี้ผมสามารถพูดกับคนกัมพูชาได้ก็คือคำว่าขอบคุณนับล้านครั้งผมสัญญาว่าจะทำให้กุนขแมร์โด่งดังบนเวทีนานาชาติ ภรรยาชาวกัมพูชาพาผมไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อน แน่นอนว่าผมอยากไปอีกผมรักชาวกัมพูชาขอบคุณทุกคนที่แสดงความรักและให้การสนับสนุนที่ดีแก่ผม เร็วๆนี้ผมจะขึ้นต่อสู้ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ผมจะเป็นตัวแทนของชาวกัมพูชาในการต่อสู้นั้นผมพร้อมทุ่มเทให้กับแฟนๆชาวกัมพูชาของผมทุกคน ผมจะใช้เทคนิคศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์เพื่อคว้าชัยชนะ โดยตอนนี้กระแสของเซลาปักกำลังมาแรงในหมู่แฟนมวยชาวกัมพูชาอย่างมาก เนื่องจากนิสัยส่วนตัวที่เป็นมิตร เข้าถึงแฟนคลับได้ง่าย ได้รับคำชื่นชมถึงความมีวินัยทั้งในฐานะเทรนเนอร์นักมวยสามีและคุณพ่อผู้น่ารัก จนเตรียมถูกผลักดันให้เป็นไอดอลกำปั้นของชาติเทียบเท่าทีอาโกเตเซล่านักมวยชาวบราซิลที่เพิ่งได้รับสัญชาติเขมร และกำลังเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับคลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษคลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ